เข้ามาเรียบร้อยนะสำหรับใครที่กำลังมองหา Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium Sunroof ปี สองพันสิบเก้า นะครับสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะกระจกได้แท้เดิมทุกบานนะครับภายในออปชั่นถือว่าครบมากนะครับถือว่าระบบความปลอดภัยนี่ดีเยี่ยมนะครับนะดีเยี่ยมเลยสำหรับนะ Toyota Camry นะพวงมาลัย full multifunction cruise control paddle shift คันนี้ไมล์แสนกลางๆนะครับนะออปชั่นเยอะนะครับหลายโหมดมากนะครับนะมีซันรูฟให้เรียบร้อยเบาะนะครับด้านหลังนะครับปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมดสี่ที่นั่งเลยนะใครสนใจดูคลิปนี้จบนะครับรีบจองเข้ามาได้เลย สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับใจทอโต้นะวันนี้ผม มีรถแล้วที่ใครหลายคนกำลังหานะครับนี่บอกว่าหายากนะครับตอนนี้ที่ทอโต้เรามีเข้ามาแล้วนะครับนะที่อื่นบอกว่าหายากที่เรามีหาให้แน่นอนนะครับนะสำหรับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium Sunroof นะครับตัวท็อปสุดปี สองพันสิบเก้า นะครับตัวโฉมหน้านะ All New แบบนี้นะครับนะรายละเอียดออปชั่นถือว่าเยอะมากนะเพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดด้วยนะครับราคาไม่ถึงล้านนะครับที่ทอโต้มีมาให้แล้วนะฮะใครสนใจกำลังมองหานะติดต่อที่เบอร์ด้านบนได้เลยดูคลิปนี้จบหรือว่าเดินดูไม่จบนะครับนะติดต่อที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หก สี่ใจทอโต้รีบโทรมาได้เลยรถยังว่างอยู่นะอาจจะอยู่ไม่ถึงอาทิตย์นะครับคันนี้นะนะครับอ่ารายละเอียดมีอะไรบ้างสีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะครับนะรถหรูหราอลังการนะครับนะเหมาะกับบ้านคุณทุกๆท่านนะครับที่นะครับนะนะแฟนคลับแคมรี่นะครับมารายละเอียดมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันนะครับเริ่มมาที่ตัวด้านหน้าก่อนเลยนะครับตัวตัวด้านหน้าตัวเป็นตัวโฉม minor change นะครับตัวโฉมแบบหน้า All New ที่เขาเรียกกันหน้า All New นะครับดูด้านหน้า นะครับสีขาวฝากระโปรงใหญ่ๆสันเหลี่ยมเงาวับแบบนี้นะครับนะตัวไฟหน้าจะเป็นตัว โปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime นะครับไฟ daytime light นะครับแล้วก็ตัวโลโก้นะครับเป็นตัวโลโก้นะ โตโยต้าแล้วก็มีตัวสีฟ้านะครับก็คือเป็นตัวไฮบริดนะครับแล้วก็เดินเส้นด้วยโครเมียมรอบนอกเลยนะครับแล้วแล้วก็ตัวกระจังหรือว่าสเกิร์ตด้านหน้านะครับก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะก็จะเป็นสีเทาเงาแบบนี้นะครับนะแบบนี้เลย นะเป็นสีเทาเงาเงาแบบนี้นะครับนะไฟหน้าจะมีไฟหน้าเป็นนะโปรเจคเตอร์แล้วก็เป็น แอล อี ดี เป็น daytime นะครับนะสวยๆดูฝากระโปรงเงาวับเลยนะครับนะสีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะเป็นสันเป็นเหลี่ยมเลย นะในส่วนของตัวล้อนะครับมาโดยโครงสร้างด้านล้อนะครับในส่วนของตัวล้อเป็นล้อแม็กอลอยนะครับเดิมโรงงานเลยนะนะเป็นแม็กอลอยเดิมโรงงานยางปี สองพันยี่สิบนะขอบ สิบเจ็ดนะเป็นยางดันลอปด้วยนะครับโครงสร้าง นะสวยนะครับเดี๋ยวดูด้านข้างนิดหนึ่งย้ายถ่ายดูด้านข้างนิดหนึ่งนะเป็นดิสทั้งสี่ล้อเลยนะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อ นะครับนะสวยมากนะครับสะท้อนแสงที่ขาวจั๊วนะครับขาวจั๊วเลยนะ อ่ะในส่วนของตัวกระจกนะก็เป็นตัวกระจกพับไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยวด้วยนะมีตัวเซ็นเซอร์นะฮะมุมอับให้นะครับระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมนะครับสำหรับ Camry นะตัวท็อปสุดพรีเมียมนะกระจกก็ได้เป็นกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับคันนี้มีซันรูฟนะนะครับแล้วก็ตัว นะที่เปิดก็เป็นนะโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย อ่าเดี๋ยวดูฝั่งนี้นะเปิดเข้ามาเป็นภายในเป็นสีดำนะครับนะเปิดเข้ามาภายในเป็นสีดำนะครับแล้วก็เบาะฝั่งคนขับนะทั้งสองเบาะ คู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งคู่เบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะครับหรูหรานะคู่บ้านคุณทุกท่านนะครับตัวอาดูตัวน็อตก่อนไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะ นะตัวโนตัวน็อตเสาบงเสาบีนะครับตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลย นะครับอยู่ครบตัวแผ่นพงแผ่นเพจนะครับนะมกนะครับอยู่ครบเลยนะรอยซีลยางต่างๆรอยเม็ดอาร์ครอยเอสอาร์คเดิมโรงงานเลยนะ นะครับนะเป็นรถหน่วยงานรถผู้บริหารอีกหนึ่งคันนะครับด้านหน้านะเป็นสีลายไม้สีขาวนะสวยๆแบบนี้เลยนะมีไฟส่องสว่างเป็นเส้นสีน้ำเงินแบบนี้ให้ด้วย ออกฟ้าๆนะครับสวยมากคอนโซลด้านหน้าสวยนะครับคอนโซลตรงกลางก็สวย นะครับดูคอนโซลตรงกลาง นะสวยเลย นะครับนะมีซันรูฟให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดฝั่งโน้นกันอ่ะคร่าวๆประมาณนี้อ่ะมีแผ่นเพจให้ด้วย นะแผ่นกันรอยนะแคมรี่นะครับสีขาวสวยๆอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลัง นะออปชั่นตัวพรีเมียมนะครับจะแตกต่างจากตัวธรรมดานะหรือว่าตัวอื่นนะม่านครบนะมีม่านครบเลย นะครับมีม่านให้ครบเลย นะครับม่านครบนะครับแล้วก็ตัวเสาบีเดี๋ยวให้ดูตัวน้องตัวน็อตนะไม่มีถอดไม่มีแกะเลย นะครับแล้วก็เบาะด้านหลังนี่เป็นภาพที่สมบูรณ์นะครับนะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสีดำสวยๆแบบนี้อ่ะนะครับอย่างที่บอกนะตัวพรีเมียมนะจะไม่เหมือนกับตัวอื่นเลยนะตัวพรีเมียมก็จะมีนี่ นะครับนะเบาะด้านหลังปรับไฟฟ้าได้นะครับนะนะเล่นได้หมดเลยทั้งเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับจากด้านหลังนะครับเปลี่ยนตัว channel เปลี่ยนโหมดนะครับโอ้แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้ นะครับ นะมีที่ชาร์จให้นะฮะครบเลย นะมองจากด้านหลังก็มีซันรูฟโอ้โหสวยนะม่านด้านหลังไฟฟ้านะฮะครบเลย นะครบเลย นี่ ที่วางแก้วนมวางแก้วน้ำที่พักแขนนะครับนะที่ปรับไฟฟ้าเบาะด้านหลังโอ้โหครบนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังหน่อยเป็น แอล อี ดี นะไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆทั้งหมดเลย นะสวยๆแบบนี้เลยนะมีเซ็นเซอร์หลังให้สี่จุดเซ็นเซอร์หน้าให้สองจุดนะครับนะแล้วก็ไฟ daytime หลังอีกสองจุดนะครับสวยมากนะสีขาวมุกนะมาถึงร้านตั้งขายได้เลยนะตัวนะ All New นะครับ Camry แบบนี้นะตัว All New ก็จะเป็นตัว Camry นะตัวโลโก้แบบนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดจาก นี่เปิดเด้งเลยนะเปิดกดทีเดียวเด้งเลยเปิดจากรีโมทก็ได้นะนะครับล็อกรถนะปลดล็อกรถเปิดฝาท้ายด้านหลังแล้วกันสัญญาณแจ้งเตือนนะครับอ่ะดูตัวโครงสร้างด้านข้างนะยังเหมือนสภาพที่สมบูรณ์ตัวรางรางลงรางน้ำ นะรางน้ำเดิมเลยนะฝากระโปรงก็ได้ฝากระโปรงหลังแท้เดิม นะครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็ นะมาดูยางอะลงยางอะไหล่นะครับตัวโครงถังด้านหลังกันนะยางอะไหล่ตัวแม่ลงแม่แรงก็ยังอยู่ครบนะครับตัวยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบนะครับนะตัวโครงสร้างด้านใน นะรอยซีล นะครับเดิมเลยนะเดิมโรงงานสียังสวยๆอยู่เลยนะ นะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับไม่มีชนจากด้านท้ายแน่นอนรับประกันโครงสร้างเลย นะมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะครับมีกล้องมองหลังเดิมโรงงานให้ไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนนะฮะดูไฟท้ายนะสวยๆแบบนี้เลย นะนี่ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับนะ นะสตาร์ทสวยกว่านี้เลย นะสตาร์ทสวยกว่านี้อีกสองเท่า นะเดี๋ยวดูด้านหลังฝั่งนี้ นะครับ นั่งด้านหลัง เดี๋ยวผมเปิด อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ด้วย นะเดี๋ยวสตาร์ทเดี๋ยวไปนั่งด้านหลังกัน นะโอ้โหพอเป็นไงปุ๊บพวงมาลัยนี่เลื่อนอัตโนมัติเลยนี่ผมสตาร์ทแล้วนะ นะครับนี่ผมสตาร์ทแล้วนะ นะครับเนี่ย สองจุดห้า Hybrid Premium เนี่ยแบบท็อปสุด นะครับ ไมล์แสนกลางอ่ะเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ นะครับเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลัง นะครับนั่งด้านหลังโอ้โหเป็นไง นะครับนะเปิด ปรับไฟฟ้าได้นะเบาะปรับได้ซ้ายขวาเลยนั่งหลังนะนี่ผมกดของผมอยู่ นี่เลื่อนด้านหลังมาได้เอนมาด้านหน้า นะเอนถอยหลังได้นะครับ นะครบเลยนะดูด้านหน้า อ๋อเปิดปิดม่านด้านหลังได้นะตรงนี้เปิดปิดม่านด้านหลังได้นะครับแล้วก็นะมีแอร์ด้านหลังนะมีซันรูฟด้านบนโอ้โหครบเลย นะครบจริงๆหรูหราอลังการเลยนะ นะดูเสาบีตัวนงตัวน็อตไม่มีถอดเลย นะครับนะสวยมากจริงนะนี่แหละนะครับตัวพรีเมียม นะที่ใครหลายคนบอกว่าหายากนะที่ทอโต้เราหาได้ นะครับนะขอแค่คุณนะลูกค้าหามา อ่าอยากอยากให้เราหามานะมีแน่นอนนะครับนะอยากได้มีแน่นอน นะครับนะตัวเซ็ตนะฮะเซ็ตเบาะนะครับนะไฟฟ้าระบบไฟฟ้าระบบนะเซ็ตได้นะครับได้ทั้งสองโหมดเลย นะได้ทั้งสองชุดเลยแล้วก็กระจกนะครับนะทั้งสี่บานนะขึ้นลงออโต้นะครับกดขึ้นลงออโต้เลยปรับองศากระจกได้นะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าคือปรับไฟฟ้าได้ทั้งสี่ที่นั่งเลยแล้วกัน นะครับตัวเสา บีฝั่งคนขับนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตัวชุดสีนะครับไม่มีถอดไม่มีแกะเลยตัวน็อตเดิมทั้งหมด นะครับอ่ะเดี๋ยว มาขึ้นรถกัน นะ นะครับเมื่อกี้อย่างที่ผมสตาร์ทเดี๋ยวผมให้ดูพวงมาลัยใหม่อีกรอบ นี่เลื่อนเองเลย นะเดี๋ยวสตาร์ทใหม่ นี่เป็นไง พวงมาลัยเขาจะเลื่อนเข้าอัตโนมัติเลยเลื่อนขึ้นเก็บเลื่อนเข้าออกอัตโนมัตินะพวงมาลัย full multifunction นะครับ cruise control นะมี paddle shift ให้นี่ paddle shift ซ้ายขวาเลยนะนี่สตาร์ทแล้วนะครับนะ สองจุดห้า Hybrid Premium ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับนะ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบแปด กิโลนะครับรถเพิ่งเข้ามาน้ำมันเกือบเต็มถังนะดูนะครับนะแล้วก็นี่ตัวเครื่องยนต์นะตัวแบตเตอรี่นะครับนะตัวนี้ก็ใช้ได้ยันปี สองพันยี่สิบเก้า เลยนะนะครับใช้ได้ยันปีปี สองพันยี่สิบสี่ นะปีนี้ก็ใช้ได้ยันปี สองพันยี่สิบเก้า เลยนะครับใช้ได้ยันปี สองพันยี่สิบเก้า เลยนะตัวแบตเตอรี่นะครับนะแล้วก็เครื่องเล่นนะครับเป็นตัว เจ บี แอล ด้วยนะเครื่องเสียงละกันนะตัวลำโพงลำโพงเป็น เจ บี แอล โอ้โหตึ๊บขนาดไหนนะฮะนะเดี๋ยวเปิดแอร์แป๊บนึงนะเปิดแอร์แป๊บนึงนะครับแล้วก็สามารถกดอาจจะเขาเรียกอะไรสัมผัสสัมผัสได้เลยนะกดสัมผัสได้เลยนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จให้นี่นะ power outlet นะครับแล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ wireless charge นะวางโทรศัพท์ชาร์จแบตได้ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับมีโหมด Eco นะโหมด Normal โหมด Sport นะพอเปลี่ยนเป็นโหมด Sport ปุ๊บสามารถเล่นกับ Paddle Shift ได้สบายเลยนะครับสะดวกสบายแล้วก็โหมด อี วี Mode นะครับเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะครับนะแล้วก็มีที่ปรับลมใต้เบาะด้วยนะทั้งด้านหลังทั้งใต้เบาะเลยทั้งซ้ายขวานะเบาะทั้งสองเบาะด้านหน้านะครับปรับลมใต้เบาะได้นะครับแล้วก็นี่นี่เปิดซันรูฟนะครับเปิดอัตโนมัติได้เลยโอ้โหครบเลยนะนะครับนี่กดปิดได้โอ้โหครบเลยนะนะครับตัวพรีเมียมซันรูฟนี่นะครับเปิดปิดได้นะครับตัวฟงตัวไฟก็ใช้งานได้ปกตินะครับนะตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินี่มีไฟส่องสว่างให้ด้วยพอเปิดกระจกนะดูออปชั่นโอ้โหออปชั่นเยอะมากนะครับออปชั่นเยอะมากนะครับนะรับสายวางสายนะครับนะมีนอกออกการออกนอกเลนนะฮะล็อกความเร็วนะครับนะมีสัญญาณแจ้งเตือนนะครับวัดระยะนะครับที่พวงมาลัยคันนี้ครบเลยนะครับมีที่เปิดนะน้ำมันนะที่เติมน้ำมันที่เปิดฝาท้ายนะการเลื่อนถลายนะครับนะครบเลยนะเป็นปุ่ม Push Start ให้เรียบร้อยนะครับคอนโซลตรงกลางถือว่าหรูหราอลังการเลยนะคอนโซลตรงกลางถือว่าหรูหราอลังการเลยนะนะแอร์เป็นออโต้นะครับนะแอร์เป็นออโต้ dual zone นะครับนี่ผมเปิดแอร์แล้วนะสามารถปรับโหมดได้ว่านะฝั่งคนขับจะเอาร้อนหรือเย็นขนาดไหนก็ปรับได้นะทั้งสามโซนเลยนะสามโซนก็ปรับได้โซนด้านหลังก็ปรับได้นะครับเพราะว่ามีตัวควบคุมอยู่ด้านหลังนี่นะสำหรับตัวพรีเมียมนะครับมีที่ปรับเบาะได้นะประมาณนี้ประมาณนี้ นะถือว่าโอ้โหหรูหราอลังการเลยนะ คันนี้ไมล์แสนห้านะนะครับคันนี้ไมล์แสนห้า โอ้โหมีโหมดโหมด safety ให้ด้วยนะ ถือว่า Camry เนี่ยนะครับเป็นโหมดแบบว่าเป็น รถที่นะครับความปลอดภัยสูงมากนะครับนะรถที่ นะความปลอดภัยสูงจริงๆนะมีการออกนอกเลนนะครับมีแบบว่า พอรถจะออกนอกเลนนี่มีการดึงพวงมาลัยกลับด้วย